าย อืมเนาะ เดี๋ยวผมว่า
Hey, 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 hey!
ผักกระถินไทย ว้าว หวานพี่น้องเอ้ย อืม
กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน
Okay.
มื้อนี้ก็มาพ้อกับพ่อบักเทอร์โบพาแซ่บคือเก่า มาเด้อพี่น้องมื้อนี้ พามากิน หอยนางรม นี่ หอยนางรม หอยนางรมแซ่บๆนี่จิ้ม ซีฟู้ดเพิ่น เห็นบ่พี่น้อง นี่ กินแซ่บ กระเทียมเจียว พริกเผาพูดนะเบิ่งดูพี่น้อง สด แซ่บๆคือเก่าแหละพี่น้อง บ่มีหยังหลายหรอกเนาะ คำแรกแห้งมาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องเว้าหลาย อืมนี่พี่น้อง เทียมเกี่ยวกับกรอบ
Okay.
งัด ผักกระถินไทย อืม หวานพี่น้องเอ้ย อืม โอ้กินธรรมดา ก็หาแล้วกันเลยพี่น้อง
Okay.
อืม หอยนางรมสดๆเลย จากตลาด สดๆจากตลาดพี่น้อง
Okay.
อืมนี่ งัด อืม
Okay.
เจ้าบอกว่า <coughs> กินหอยนางรมแล้วมันสิคึกว่าซั่นจักแม่นบ่แม่นบุ เบิดนี่ สิบ่คึกเบิดคืนบ่พี่น้อง หอยนางรม
Okay.
สดๆเลย จิ้มซด จิ้มซีฟู้ด แซ่บๆงัด อืม ผักกระถินอ่อนๆพี่น้องเห็นไหม
Okay.
ใบมัน งัด อืม ยอดดีพี่น้องเอ้ย หันไปเลย โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อ เว้ยจะมาซดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆพ่อบักเทอร์โบ งัด อืม ผู้ใดที่เขามาเบิ่ง ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามนั่นหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
A few moments later. One eternity later.
ส่องพ่อบักเทอร์โบผ้าแซ่บ
Okay.
งัด นะ
Wow.
โตยังไง
Okay.
หอยนางรม หอยนางรมโตยังไง แซ่บ งัด อืม กินกับหนอดกระถินอ่อนๆพี่น้อง
Okay.
เข้ากันเป็นยัง อืม เป็นยังไงน้องเอ้ย โอ้หลายโพดกินโอเวอร์ดอกนี่ กินเบิ้ลก็ดีเบิ้ลขึ้นหมดแล้วเนาะพี่น้องอ่ะ แบบ ว้าว กินซีฟู้ดปุ่นนะ เทียมเจียวห้วยอืม กระเทียมเจียวห้วยแล้วก็ยัด อืม แล้วก็กระถินปาล์ม อืม โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อืมมันดีแล้วบ่เนี่ย อืม ตาระว่างครับ โอ้โลหนึ่งพี่น้องเอ้ย หอยนางรม อืม มันจะห้วยไปนะ มันกินคู่กันในหอยนางรมกระเทียมเจียวพริกเผากระถิน
Okay.
งัด อ่อนอืม อืม โอ้ยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
Okay.
โอ้หวาน อืม เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยคำสุดท้ายเด้อนี่เด้อ อืม คำสุดท้ายพี่น้องเอ้ยอืม หอยนางรมแซ่บๆพี่น้องเอายักอืม อืม สุดยอด แซ่บ สมคำล่ำลือจริง อืมเวลาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบอกเทอร์โบเขาอยากกินน้ำนึง
Okay.
อืม เอาพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ
Okay.
คือเก่านั่นล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับกระดิ่งให้กับทางช่องพ่อบักเทอร์โบพาแสบในเด้อพี่น้องเอ้ย
Okay.
สำหรับคลิปนี้ผมขอลาส่ำนี้ก่อนเด้อ สวัสดีครับ